วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครมีอาจจะมีสิทธิ์นะคะ2 5 8 7 2 5 8 7นะคะ2587นะคะถ้าไม่มาลาออกเลยเพราะว่าเลขเยอะ หลักเด่นขนาดนี้นะคะ2587นะคะ มีสิทธิ์อาจมาคู่และมีสิทธิ์อาจมา3ตัว นะคะเลขตัวนี้สามารถนำไปจับคู่ได้2587นะคะอาจจะมาตัว1หรือ2ตัว3ตัวเลยก็ว่าได้แต่ไม่น่ามาถึง4ตัวจะมีตัวหนึ่งอาจจะมันจะต้องมีแหละที่มันไม่มาบ้างแหละ นะคะ2 5 8และ7นะคะมาแน่นอน2ตัวถึง3ตัวเลยก็ว่าได้นะคะหนูมั่นใจค่ะเพราะว่างวดที่แล้วหนูบอกไปว่า3 5 8 9มี9นะคะ อ่ะ2587กะหวยออกวันอาทิตย์นะคะหวยออกวันพฤหัส พฤหัส5ตามกำลังทักษาทฤษฎีพฤหัส5กำลังวัน147นะคะ มี5ชน5และชน7นะคะ สีด้วยค่ะ อ่ะ สวัสดีนะคะกราบสวัสดี 5,500 ท่านใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดแชร์ด้วยนะคะ พี่คนนั้นน่าสั่งน้ำพริกแต่ไม่รู้ว่าไปแจ้งที่ไหนแต่หนูดูหน้าจอตอนนี้ข้อความคือเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้ว นะคะ เนาะ หัวแล่นนอนน้อย นะคะ โอ้เจอคนป่วยขอบคุณค่ะขอบคุณที่ด่านะคะ เนาะ ขออนุญาตบล็อกนะคะ ไร้สาระเนาะมาด่าเราว่าอีปัญญาอ่อนอ่ะแล้วแต่มึงค่ะ ตามตลอดค่ะถูกไม่ถูกก็ตามตลอดเนาะอย่างที่หนูบอกว่าแนวทางที่หนูให้เป็นเพียงแนวทางนะคะเลขมีเข้ามีหลุด นะคะอ่ะฝากกดแชร์ด้วยนะคะฝากกดแชร์ด้วยเนาะ เข้ามาแล้วหนูขอคนละ3แชร์นะคะใครแชร์ให้หนูได้ก็แชร์ให้หนูหน่อยก็แล้วกันนะคะ ช่วยกันเนาะช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะ หนูขออนุญาตไปไวนะคะอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะจุดธูปนะคะขอตอนเช้าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเวลาหนูขอ จุดธูปหนูจะขอตอนเช้า วันนี้หนูให้8ค่ะ ฟัน8จบนะ ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยเพจหนูโดนปิดกั้นนะคะยังไงก็ฝากแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ8ค่ะ งวดนี้รัฐบาลหนูให้น้ำหนักไปที่5และ8นะคะหนูเหนื่อยมากแล้วค่ะหนูเหนื่อย เหนื่อยค่ะ5กับ8นะคะ5กับ8ค่ะ หนูขอเลือกที่8หนูขอท้าเลยค่ะ งวดนี้ นะคะหนูไม่เคยท้าเลย หนูให้8หนูให้8ค่ะ ถ้างวดนี้8ไม่มานะคะ ทำอะไรดี ถ้างวดนี้8ไม่มา หนูท้าเลย ต้องท้าแหละเอาสิ ถ้างวดนี้8ไม่มา อ่ะ เอาอะไรดี8ถ้า8ไม่มาทำอะไรดี ท้าเลยค่ะหนูขอท้าเลย ครับเอาไงแต่โหถ้าพูดถึงเรื่องของแจกไม่ต้องพูด นะคะรัฐบาลงวดนี้หนูให้8เดี๋ยวไปดูตัวเจาะ นะคะ ถ้า8ไม่มา เอาไงดีวะ เดี๋ยวหนูจับขี้หมาให้ดูเลย อ่ะฟังนะ เอาสิ ถ้า8ไม่มา สรุปนะคะหนูสรุปให้แบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วในกลุ่ม นะคะเจ๊สรุปให้แบบนี้ทุกงวดอยู่แล้วในกลุ่ม นะคะรัฐบาลไทยชุดวิเคราะห์บนวิ่ง7กับ8ล่างวิ่ง2กับ5งวดที่แล้วล่างวิ่ง8กับ9มี9ล่างนะคะ รับตังค์เน้นๆเลยงวดนี้นะคะวิ่ง5กับ8มาล้านเปอร์เซ็นต์และฟันที่8ดับที่6งงไหมคะ ใคร capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะใบนี้ ดับ6และนะคะ ถามบ่อยมากใคร capture แล้วพิมพ์ขอบคุณค่ะ ใคร capture แล้วพิมพ์แค่ว่าขอบคุณ และหนูขอพูดอย่างหนึ่งว่า นะคะ หนูให้ดับ6บางคนถามหนูมาว่าดับ6บนหรือดับ6ล่าง ดับทั้งบนดับทั้งล่างนะคะดับไปเลย โอเคนะคะ จริงๆแล้วอ่ะหนูบอกขนาดนี้แล้วว่าดับ6นะคะแต่ก็เข้าโชยมากดีเจเดี๋ยวไปงานไม่ทันนะคะรู้ได้ไงเอ่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ดังมาก และจะบอกว่า มันดังทุกงวด งวดนี้มามืดนะคะเผลอๆมีสิทธิ์ออก คนจะตาตะลึงพูดในเลขนี้ว่า อุ๊ยงวดที่แล้ว19งวดนี้ออก18ว่ะ ก็มีสิทธิ์ นะคะ มีสิทธิ์มากๆคนจะพูดเลยแหละถ้าออก อุ๊ยอะไรวะมึงอะไรวะแก งวดที่แล้วว่าออก19งวดนี้ออก18ว่ะโอ๊ยเสียดายว่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ใช่ปะอ่ะหนูพูดเองค่ะไม่มีใครพูดหนูโมโนของหนูเองนะคะ อ่ะตัวต่อไป หนูรบไม่ได้เจ้าค่ะ ล่าสุดค้างไปแล้วค่ะ เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เอ้ากดลบบ่ได้ค่ะพี่น้องขา ป่วย โทรศัพท์ป่วยมาก แล้วก็ ตัวถัดไปนะคะอ่ะอย่าลืมนะใครที่เข้ามาใหม่หนูฝาก59เม็ดเดียวเลยค่ะ84มั่น ที่สุด ใน3โลก capture แล้วพิมพ์คำว่ารวย มันจะออกตัวนี้แหละเจมันลบไม่ได้อะค่ะหนูลบไม่ได้อะค่ะ มันลบไม่ได้อะ ให้มันออกคือ81อะค่ะ สำหรับลิงก์ที่หนูปักหมุดนะคะใครที่กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรับแทง รัฐบาลฟรีมีสิทธิ์ลุ้นรับแทงเครดิตฟรี500 บาทและมีกลุ่มให้เข้าฟรีด้วยกลุ่มแนวทางรัฐบาล สายน ปีพุทธศักราช 2564 เลขที่ออก81ฟังอีกครั้ง81เลิศไหม